ท่องเมืองนรกโดยลูกศิษย์วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้เป็นครูบาอาจารย์ แม่ชีอาจารย์ทองสุขสำแดงปั้นตั้งแต่รู้ข่าวหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านไปเทศโปรดสัตว์นรก และรู้ช่องทางที่จะไปแล้วก็เริ่มทำสมาธิและฝึกหัดม้าแก้วคล่องแคล่วอยู่ทุกวันรอโอกาสที่จะหนีหลวงพ่อไปนรกบ้าง วันหนึ่งสบโอกาสเหมาะหลวงพ่อท่านถูกนิมนต์เข้ากรุงเทพ แม่ชีอาจารย์สั่งเพื่อนในห้องฝึกหัดกรรมฐานว่าอย่าให้ใครมายุ่งกับร่างกายของฉันนะ แล้วก็เข้าที่ทำสัมมาอรหัง เดินฌานจนดิ่งเงียบสงบดีแล้วจึงอธิษฐานขอไปเที่ยวเมืองนรกบ้าง แล้วก็ขึ้นขี่ม้าแก้วห่อออกไปจากวัด แม่ชีอาจารย์เล่าว่าพริบตาเดียวเท่านั้นถึงเมืองนรกนี้ไม่ไกลเลยรูปร่างของเมืองมองเห็นกำแพงแต่ไกลเป็นกำแพงเก่าๆมีคนเฝ้าแต่ม้าแก้วห่อเร็วเหลือเกิน พอคนอ้าปากถามเท่านั้นแม่ชีอาจารย์ยังไม่ทันตอบว่าอะไรม้าแก้วก็กระโดดพรึบไปแล้ว ภายในกำแพงมองเห็นบ้านเรือน สองถึงสาม หลังแต่เป็นหลังใหญ่ๆผู้คนมีทั้งชายและหญิง ร่างกายหน้าตาเหมือนมนุษย์เราดีๆนี่เองแต่ไม่มีเสื้อผ้าสักชิ้นหนึ่งติดตัว แม่ชีอาจารย์บ่นกับม้าแก้วดังๆว่า พวกนี้บัดสีจริงๆดูสิเดินแก้ผ้าล่อนจ้อนไม่อับอายใครๆบ้างเลย ว่ายังหันมามองตาโตทะเลิกทะลักอีกไม่รู้จักอายจริงๆเห็นไหมวิ่งมากันใหญ่แล้ว ม้าแก้วร้องว่าหนีเถอะหนีเถอะ ไปหนีมันทำไม ประเดี๋ยวมันจะจับเราแก้ผ้าบ้างนะสิอาจารย์บอกไม่เชื่อหนีเถอะน่าม้าแก้วร้องเตือน ระหว่างทางเดินทางไปหน้าลานพิพากษาในยมโลกซึ่งเต็มไปด้วยกายละเอียดที่รอคิวพิพากษา พอดีพวกในเมืองนรกก็วิ่งมาถึงต่างตนเข้าล้อมหน้าล้อมหลังอีก สี่ถึงห้า ตน เข้าจับม้าไว้อีก สี่ถึงห้า ตนฉุดแขนอาจารย์ให้ลงจากหลังม้าอาจารย์ไม่ยอมลงพวกเขาก็พาออกแรงอุ้มให้ลง แม่ชีอาจารย์บอกว่า โมโหจริงๆจะใช้จักแก้วขว้างมันมันก็จับมือไว้ ม้าก็ดิ้นทั้งเตะทั้งโขกแต่สู้พวกเมืองนรกไม่ไหว เขาพากันฉุดอาจารย์ผ่านไปตามบ้านเก่าๆโกโรโกโส เหมือนกระท่อมจวนจะพังหลายหลัง แม่ชีอาจารย์ก็มองเข้าไปในกระท่อมเหล่านั้นบางแห่งก็แลเห็นผู้หญิงเปลือยกายอยู่กับสุนัขตัวผู้บางแห่งก็แลเห็นผู้ชายเปลือยกายอยู่กับสุนัขพันธุ์ใหญ่ตัวเมียในสภาพที่นอนอยู่ในที่เดียวกันเหมือนสามีภรรยาและบางแห่งก็แลเห็นคนอยู่กับหมูม้าแพะแกะโคกระบือ แม่ชีอาจารย์มองแล้วแปลกใจและตกใจจึงถามพวกนรกที่ฉุดไปว่า ทำไมพวกนั้นจึงอยู่กับหมาเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน สัตว์นรกตอบว่า มันชอบของมันอย่างนั้นก็ต้องตามใจมัน แม่ชีอาจารย์ถามอีกว่าแล้วนี่พวกแกจะจับกุมฉันไปไหนเขาตอบว่า นายสั่งให้จับไปให้นาย แม่ชีอาจารย์จึงออกอุบายว่า ไม่ต้องจับมือถือแขนดอก ปล่อยเถอะฉันเดินไปเองฉันนึกออกแล้วนายของพวกเธอชื่อยมบาลเป็นเพื่อนสนิทกับหลวงพ่อฉันเองฉันตั้งใจมาเยี่ยมปล่อยฉันเถอะ พวกสัตว์นรกยอมฟังจึงปล่อยมือแม่ชีอาจารย์เดินตามเขาก็พาเดินตรงไปยังเรือนหลังใหญ่ท่าทางโอ่โถงกว่าทุกๆแห่งที่ผ่านมา มองเห็นทหารถือขวานเล่มใหญ่เท่าหมอนอิงยืนท่าทางขึงขังอยู่หน้าสองตนข้างในมีโต๊ะตัวใหญ่มีคนนั่งอยู่สามคนคนกลางอายุประมาณห้าสิบเศษหวีผมตั้งอ้วนล่ำใหญ่โตผิวดำเป็นประกาย หน้าผากกว้างจมูกแบนใหญ่ไม่สวมเสื้อแต่นุ่งผ้าอย่างดี คนนั่งข้างขวากำลังเปิดบัญชีเล่มใหญ่ได้ยินเสียงบอกวันเกิดวันตายของผู้ที่ถูกจับมาเขาตะโกนบอกดังๆ แม่ชีอาจารย์ได้ยินแล้วอยากรู้เรื่องจึงบอกกับพวกนั้นว่า ยมบาลไม่ว่างฉันจะนั่งข้างๆศาลนี่แหละ ไว้ท่านว่างแล้วฉันจึงจะเข้าไปหาพวกแกไปทำอะไรก่อนก็ไปเถอะ ฉันไม่หนีหรอกเพราะฉันไม่ได้ถูกจับเข้ามา พวกนั้นก็เชื่อจึงปล่อยมือแม่ชีอาจารย์ก็เข้าไปนั่งแอบอยู่ข้างประตูเพื่อจะดูว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร กายละเอียดต่อหน้าเจ้าพญายมราชผู้พิพากษาผู้อำนาจมาก สักครู่หนึ่งก็เห็นพวกทหารผีจับผู้ชายคนหนึ่งไปมัดมือด้วยโซ่ที่คอก็มีโซ่เส้นใหญ่สวมอยู่เขาถูกลากครึ่งจูงเข้ามาที่หน้าบัลลังก์ เสมียนคนนั่งทางขวามือถามชื่อและวันเกิด แล้วถามยมบาลว่าใช่ตัวจริงไหม ยมบาลพยักหน้า เสมียนที่นั่งทางซ้ายมือก็ถามขึ้นว่า แกประพฤติตัวเลวทรามมากข่มขืนผู้หญิงใช่ไหม คนโทษตอบว่า เปล่า ในทันใดนั้นเอง ก็มีผู้หญิงสาวสองคนวิ่งมาจากห้องทางด้านหลัง มาชี้หน้าผู้ชายที่ถูกจับมา แล้วร้องว่า แกโกหก ต่อหน้ายมบาลแกยังกล้าโกหก แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หันมาฟ้องยมบาลว่า ท่านเจ้าคะ ไอ้คนนี้แหละที่บังคับหนูกินยาเม็ดๆไป สี่ถึงห้า เม็ด แล้วบังคับหนูนอนแล้วทำร้ายหนูค่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้รำพันว่า โธ่ หนูอุตส่าห์ยอมลำบากมา ทนเป็นลูกจ้างมัน เพื่อจะเอาเงินไปให้แม่ซื้อยารักษาตัว มันยังทำหนูได้ พอชายคนนั้นจะเถียงอีก เขาก็สะดุ้งขึ้นจนสุดตัวเหมือนถูกทำร้าย เขาร้อง โอ๊ย เสียงดังลั่น และในทันใดนั้น ปากของเขาก็ฉีกออกไป ลักษณะของแผลเหมือนถูกเสือตะปบ เลือดออกท่วมปากทันที เสียงเขาร้องครางอย่างเจ็บปวด และว่า ผมทำผิดแล้ว ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย ยมบาลร้องสั่งทันทีว่า เอาไป เอามันไป ปากแข็งนัก ทำผิดแล้วยังไม่ยอมรับ กลางวันให้เอาหอกแทงปากทะลุถึงท้อง กลางคืนให้นอนกับหมาป่า แล้วยมบาลหันมาพูดกับหญิงสาวอย่างมีเมตตา เจ้าเป็นคนดี มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ แต่มีกรรมเก่ามาตามทัน จึงต้องเสียชีวิตก่อนอายุไข เราจะให้เจ้าไปพักที่ปราสาทก่อน รอกำหนดที่จะจุติไปชั้นดาวดึงส์ ไปเถิดไปสู่ที่เป็นสุข นายทะเบียนบัญชีบุญและบาปที่บันทึกไว้เมื่อมนุษย์กระทำตอนยังมีชีวิตอยู่ แม่ชีอาจารย์เล่าว่า พอยมบาลให้พรเสร็จเท่านั้นแทบไม่น่าเชื่อ แม่ชีอาจารย์ต้องกระพริบตาดูมาอีกทีว่าจะใช่ผู้หญิงคนนั้นหรือไม่ เพราะรูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆกันกับคนเก่า แต่ทุกอย่างสวยขึ้นละเอียดขึ้น เสื้อผ้าหยาบๆซึ่งผู้หญิงคนนั้นสวมมาแต่แรก ก็กลับเป็นใหม่และสวยงามขึ้นหลายสิบเท่า แต่การตัดเย็บเป็นแบบเก่าเท่านั้นเอง แต่สวยงามขึ้นมาก แล้วก็มีผู้หญิงสวยๆมาต้อนรับ เชื้อเชิญให้ไปอยู่ด้วยกัน พอเขาไปกันแล้ว แม่ชีอาจารย์ทองสุขก็นึกในใจว่า ไปเป็นสุขไปเป็นสุขเถอะนะแม่คุณ คนมีความกตัญญูเลี้ยงพ่อแม่ รักษาพ่อแม่ ตายแล้วจะได้ไปเกิดเป็นนางฟ้า จะให้เขาเขียนลงในหนังสือด้วย คนอื่นๆจะได้รู้ทั่วๆกัน จะได้ทำความดีต่อพ่อแม่ด้วย สักประเดี๋ยวหนึ่งก็มีทหารของยมบาลสี่ตน ฉุดกระชากลากชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งเข้ามา เสมียนก็บอกความผิดว่า ทั้งสองคนนี้หนีพ่อแม่ไปทำความผิดด้วยกัน พ่อแม่ว่ากล่าวก็เลยกินยาตายทั้งคู่ เสียงยมบาลถามว่าทำไมจึงกินยาฆ่าตัวตายพร้อมกัน เขาตอบว่าเรารักกันมากครับ พ่อแม่ไม่ยอม เราจึงกินยาฆ่าตัวตายพร้อมกัน คิดว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันในเมืองนี้ สัตว์ผู้โง่เขลา ยมบาลดุเสียงดังแล้วว่า เจ้าคิดว่าเจ้าทำความชั่วแล้วจะได้มาอยู่ด้วยกันอย่างสบายในเมืองเรา เจ้าเป็นคนไม่มีความกตัญญู ทำให้พ่อแม่ทุกโศก บาปของเจ้าไม่เสมอกัน เจ้าจะอยู่ภูมิเดียวกันอย่างไรได้ ยมบาลว่าแล้วก็หันไปถามเสมียนว่า บาปของมันต่างกันอย่างไรบ้าง เสมียนก้มหน้าลงอ่านในสมุดเล่มใหญ่ที่สุดแล้วบอกว่า ชายผู้นั้นขโมยเงินพ่อแม่และสูบยาเสพติดด้วย ไม่เคยทำบุญทำทานเลย ส่วนผู้หญิงนั้นเวลาแม่ว่าก็ด่าแม่และกระทืบเท้า ไม่ค่อยทำบุญ แม่เรียกให้ลุกขึ้นหุงข้าวใส่บาตรก็ไม่ยอมทำให้ แต่เคยช่วยคนแก่ที่เป็นลม โดยให้ยาและพาส่งให้หมอรักษาจนหาย โยมบาลสั่งเสียงดังว่า แยกมันไปคนละขุม พวกทหารก็ตรงเข้ากระชากมือออกจากกันแล้วลากไปโดยเร็ว เสียงคนทั้งสองร้องเรียกหากันอย่างโหยหวน